สวัสดีครับ วันนี้ลูกค้า Toyota Altis เข้ารับบริการซ่อมบำรุงช่วงล่างเปลี่ยนโช้คอัพนะครับและเปลี่ยนยางรถยนต์ลูกค้าเลือกเป็นชุดนี้ครับโช้คอัพ Monroe รุ่น โอ อี Spectrum เป็นตัว standard upgrade นะครับเพิ่มความนุ่มหนึบลดอาการโคลงเคลงย้วยส่ายให้กับช่วงล่างของ Toyota Altis ได้เป็นอย่างดีนะครับมาพร้อมกับอะไหล่ครบชุดนะครับอย่างเช่นเบ้าโช้คกันกระแทกกันฝุ่นลูกปืนเบ้าโช้คนะครับทั้งคู่หน้าและคู่หลังเราดูแลเรื่องการติดตั้งให้เรียบร้อยนะครับนอกจากนี้นะครับลูกค้ายังเลือกรับบริการเปลี่ยนจุดชุดลูกหมากนะครับเป็นของตองห้านำเข้าจากประเทศญี่ปุ่นนะครับตัวนี้จะผลิตจากประเทศญี่ปุ่น เนื้องานนะครับจะแน่นทนทานนะครับใช้งานได้ยาวนานวันนี้ลูกค้าเลือกรับบริการเปลี่ยนยางรถยนต์ด้วยนะครับเลือกใช้เป็นของ Nexen Enfila เอส ยู สี่ ขนาดยางเดิมตรงรุ่นนะครับคือ สองศูนย์ห้าทับห้าสิบห้า อาร์ สิบหก นะครับตัวยาง Nexen นะครับเป็นตัวยางที่ละเอียดลดเสียงบดถนนเข้าห้องโดยสารนะครับดอกยางละเอียดนุ่มเงียบน่าใช้งานนะครับระยะเบรกสั้นเกาะถนนดีเยี่ยมทั้งทางเปียกและทางแห้งนะครับและพิเศษนะครับมาพร้อมกับประกันยาง หนึ่ง ปีหรือ สองหมื่นห้าพัน กิโลเมตรเมื่อลูกค้าเลือกใช้ยาง Nexen รุ่นใดก็ได้ขนาดใดก็ได้ที่ร้านยางเจริญรุ่งเรืองสี่เส้นนะครับรับไปเลยนะครับประกันยางจากการระเบิดบาดเบียดบวมแตกเปลี่ยนเส้นใหม่ให้ฟรีใน หนึ่ง ปีหรือ สองหมื่นห้าพัน กิโลเมตรพร้อมบริการติดตั้งถ่วงล้อด้วยระบบ dynamic เติมลมไนโตรเจนและตั้งศูนย์ด้วยเครื่อง Hunter ให้ครบจบในที่เดียวสำหรับพี่ลูกค้าท่านใดที่สนใจเรียนเชิญได้ที่ร้านยางเจริญรุ่งเรืองโทร ศูนย์ แปด หก ห้า หก เก้า หนึ่ง เก้า หนึ่ง ห้า ผมบุ๊กและทีมงานยินดีต้อนรับครับสวัสดีครับ